สวัสดีครับ วันนี้ Box to Box มาอยู่ในสนามบอลนะครับ เรามีผู้ว่าโปรเจกต์ใหม่ก็ได้นะครับ เราต้องการจะมาแกะท่าของนักฟุตบอลที่เขาใช้กันนะครับ ที่มันโด่งดังไปทั่วอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะทาง Instagram หรือว่าทาง YouTube นะครับ เราจะลองมาแกะท่าของเขาแล้วก็มาวิเคราะห์กันนะว่าทำที่ถูกต้องเนี่ยทำยังไง แล้วก็เอาไปใช้ได้ยังไงบ้างในสนามนะครับ โดยอันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ เราเลือกคลิปของ Marcelo ที่เขาทำในห้องแต่งตัวนะครับ เขาเล่นกับบอลเป็นท่า ball mastery ธรรมดาการ control บอลทั่วไปที่มันดูไม่ธรรมดา แล้วผมคิดว่ามันสามารถเอามาใช้ในสนามได้จริงครับ งั้นเดี๋ยวเราจะมาไล่ดูทีละ step เลยนะ แบบช้าๆเลยว่าเขาทำท่าอะไรบ้าง ใช้ส่วนไหนของเท้าในการ control บอลบ้างนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับในเรื่องของเท้าที่ใช้เนี่ยอาจจะแตกต่างกันนะเพราะว่า Marcelo เขาควบคุมบอลด้วยเท้าซ้ายส่วนผมเนี่ยควบคุมบอลด้วยเท้าขวานะครับแต่ว่าเรื่องของเทคนิคเนี่ยเหมือนกันทั้งหมดนะครับจังหวะแรกครับเขาใช้ฝ่าเท้านะครับในการดึงบอลนะครับลอดขาหลักก็คือกรณีนี้นี่คือขาซ้ายนะครับดึงบอลผ่านมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ใช้เท้ายืนเมื่อสักครู่เนี่ยเท้าซ้ายเนี่ยขึ้นมาหยุดบอลนะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับ2 ครั้งนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับดึงด้วยฝ่าเท้าแล้วก็ดึงกลับเปลี่ยนเท้ายืนนะครับดึงไปดึงกลับนะครับ อันนี้พอทำตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีจังหวะที่3ที่4ที่เขา ใช้ขาข้างเดิมในการไปหยุดบอลนะครับคือตอนแรกเราใช้ขวาดึงซ้ายหยุดแต่ว่า Marcelo เขาเปลี่ยนนะครับเขาใช้ขาขวาดึงนะครับแล้วใช้เท้าซ้ายในการก้าวมาหยุดบอลก็คือใช้เท้าข้างเดิมนะครับในคลิปเนี่ยจะเป็นเท้าซ้ายแต่ของผมเนี่ยจะเป็นเท้าขวานะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ดึงขวาหยุดขวา นะครับแล้วพอหยุดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ใช้เท้าเดิมเนี่ยฮะเท้าขวาเนี่ยในการดึงนะครับเหมือนสับขาหลอก ลอดขาหลักมาเหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นขาซ้ายจะเป็นขายืนเสมอขาขวาจะเป็นขาที่ใช้ดึงบอลเสมอนะครับดูนะ ลอดปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้นะ เพราะนั้นพอเราท่าที่1ที่2มารวมกับท่าที่3ที่4ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เท่านี้เองครับ ครับก็ถ้าชอบคลิปประเภทนี้หรือว่าต้องการให้เราแกะท่าท่าไหนก็บอกพวกเรามาได้นะครับถ้าชอบคลิปของพวกเราก็เป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ติดตามพวกเรา Box to Box ด้วยครับขอบคุณมากครับผม